สวัสดีครับพบกับครูอุดมสอนคณิตนะครับวันนี้ครูอุดมนะครับจะมาสอนในเรื่องของการหารสั้นนะครับ เรามาดูว่าถ้าเกิดน้องๆเจอโจทย์แบบนี้นะครับนะที่เป็นการหารสั้นที่ ยาวๆขนาดนี้นะครับนักเรียนจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะลองดูว่าน้องๆจะทำได้หรือไม่นะครับไปดูกันเลยมาดูวิธีการคิดหารสั้นแบบยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราเห็นเราก็อาจจะตกใจนะครับแต่ถ้าใช้วิธีการคิด นะครับแบบที่ครูสอนไปนะครับแบบง่ายๆเราก็สามารถคิดได้ไม่ยากอย่างที่คิดครับ เราไปดูกันเลยนะครับจากโจทย์นี้นะครับต้องใช้สูตรคูณแม่5นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ5คูณกับอะไรแล้วได้5ครับ ง่ายๆครับ5 1เป็น5ครับเปลี่ยนคนเลยครับเร็ว ต่อไปนะครับ5คูณกับอะไรแล้วได้8 5 1เป็น5แล้วนับต่อครับ เศษ3นะครับเอา3มาไว้ตรงหน้านะครับ ก็จะเป็นเลข34นะครับ5คูณกับอะไรได้34น้องคนนี้มาแล้วครับ5 6ได้30นะครับ30เศษเท่าไหร่ครับ นับนิ้วเพิ่มแล้วครับ เศษ4ครับเป็น45นะครับ45ขีดด้วยนะครับขีดด้วยก็ดีนะครับเพื่อนจะได้ เข้าใจได้ง่ายนะครับนะฉะนั้นตรงนี้เลขที่เราเห็นก็คือ45นะครับตรงนี้ก็คือ34นะ ขีดให้เพื่อนด้วยนะครับ5อะไรได้45 5 9 45ครับ จบหรือยังนนทวัฒน์จบแล้วต่อเลยครับ อีกคนนึง มาแล้วครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น5 1เป็น5เศษเท่าไหร่ครับ เศษ4ขีดเส้นให้เพื่อนด้วยเป็น48เพื่อนคนถัดไปมา เราใช้นักเรียน10คนนะครับในการทำโจทย์นี้นะครับดูซิว่าทุกคนจะทำได้หรือเปล่านะครับ5อะไรได้48นะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับสำหรับบางคนนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์ของครูนะครับครูไม่ได้กดดันให้นักเรียน อาจจะต้องเก่งทุกคนนะครับนะแต่ก็ทุกคน ให้เข้าใจนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับส่วนการที่จะทำแล้วให้ได้ เก่งขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่ความสามารถความตั้งใจของนักเรียนนะครับ ฝึกฝนคิดทำให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ5 9 45 46 17 48เศษ3นะครับ เป็น35ได้แล้วนะครับ มาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ5อะไรได้35 5 7 35เป๊ะง่ายๆนะครับต่อไปครับน้องมาอีกคนหนึ่ง5อะไรได้7นะครับ5อะไรได้7 ดูเลยนะครับ5 1เป็น5เศษเท่าไหร่ครับเขียนไว้ให้เพื่อนด้วยนะครับ5 6 7เศษ2เลข2กับ0อยู่ด้วยกันเป็น20นะครับน้องคนถัดไปครับ จะเห็นว่าถ้าเราเข้าใจนะครับตามขั้นตอนเนี่ยจะง่ายมากนะครับ ตอนนี้เด็กๆทำไปเยอะแล้วนะครับ5 4ได้20ครับ ต่อมา5คูณกับอะไรได้1ครับ ถ้าไม่มีก็ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงน้อยกว่า5คูณกับอะไรแล้วได้1พี่วิทย์ลองมาดูอีกทีซิ5 1เป็น5นะครับเอาเกินฉะนั้นต้องเป็นอะไรครับ ถ้าเกินนะครับก็ต้องเป็น5 0แล้วได้0เศษเท่าไหร่ลูกเศษเท่าไหร่ เขียนเศษให้เพื่อนด้วย เศษก็ต้องเป็น1นะครับโอเคเป็น19นะครับดูสุดคุณไม่5ต่อ นะครับตอนนี้เราสลับนักเรียนนะครับมานะครับครบรอบแล้วนะครับ5 3เป็น15เศษเท่าไหร่15นับต่อไปให้ถึง19นะครับ15ไว้ในใจแล้วนับต่อครับ เศษเท่าไหร่ครับ เศษ4นะครับเป็น45นะครับ เราใช้เวลานะครับ4นาทีไปแล้วนะครับ ลองดูซิว่า นี่ง่ายครับ5 9 45ต่อไปครับ5อะไรได้8 5 1เป็น5ครับนับต่อไปถึง8ครับ เศษ3ครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับทำได้ทุกคนนะครับ อาจจะช้าบ้างนะครับ5 6ได้30เศษ4นะครับเป็น47อ้าวต่อเลยนะครับน้องคนถัดไป5อะไรได้47นะครับ5 9 45 46 47เศษ2นะครับก็เป็นเลข26นะครับอยู่ด้วยกันคิดให้เพื่อนด้วยนะครับเพื่อนคนถัดมาจะได้รู้นะครับ ดูสุดคูณนะครับแม่5คูณกับอะไรได้26นะถ้าไม่มีก็หาตัวที่มีผลคูณ ใกล้เคียงและก็น้อยกว่านะครับ5อะไรได้26ครับ นิดนึงเอาปุ๊บมาแล้ว5 5 25นะครับนับเพิ่มไปอีก1ก็เป็น26ก็คือเศษ1นะครับเป็น19เอามาใกล้แล้วนะครับเอาให้ใครอีกให้ใครอีกมา ใกล้จะบรรลุเป้าหมายนะครับการหารสั้นแบบยาวๆของนักเรียนห้องป .3/2 นะครับ ใช้นักเรียนทั้งหมด10คนนะครับวนกันทำนะครับ การทำคณิตศาสตร์นะครับถ้าเราทำนะครับบ่อยๆนะครับเราจะรู้ปัญหานะครับแล้วเราสามารถที่จะแก้ปัญหา ได้นะครับเราก็จะมีความทรงจำที่ ยั่งยืนถาวรนะครับ 5 9 45จบครับลูกอ้าวเปลี่ยนอีกคนหนึ่งมาเลยครับเหลืออีก3ตัว โอ้ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะครับเท่าที่ครูเห็นนะครับนั้น5อะไรได้4 5 0ได้0เศษเท่าไหร่ลูกเศษเท่าไหร่ เศษ อะไรครับ50ได้0ครับ0แล้วก็นับไปให้ถึง4ครับ1 2 3 4เศษเท่าไหร่ครับ ก็ยังมีบ้างนะครับที่ยัง เจอปัญหานี่ครับคือเหตุผลที่ต้องทำคณิตศาสตร์บ่อยๆนะครับทำแล้วก็เจอปัญหาบ่อยๆนะครับแล้วเราจะคิดได้เจอปัญหาที่หลากหลายเราก็สามารถที่จะคิดได้นะครับ ตอนนี้ใช้เวลาไป6นาทีกว่าแล้วนะครับอ้าว5 9 45 46 47เศษ2นะครับรวมกันเป็น22เราไม่ได้รวมนะครับก็มาอยู่ด้วยกันเป็น22นะครับ22ดูตัวสุดท้ายคนสุดท้ายนะครับดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ดูแล้วน่าจะมีเศษนะครับ5 4ได้20ครับมา นับต่อ21 22ก็คือ เศษ2โอ้โหจบลงตัวเป๊ะนะครับ เศษ2ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหหลายหลักมากนะครับเราไม่ได้นับหลักนะครับ เด็กๆเก่งมากครับปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับทุกคน เยี่ยมมาก